สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ซื้อเมล็ดไอ้ แตงมา ก็เลยอยากปลูกนี่ สอนแดงนี่แน่นอนนะ น่าจะให้ค่าโฆษณาเรา <laughs> เนี่ย ผลผลิตก็จะตามที่เขาบอกเป๊ะๆเลย อันนี้จัมโบ้กรีนสีจะเข้มนะเคยปลูกแล้ว สีจะจะสีเขียวเข้ม ปลูกง่ายขึ้นค้างเก่ง ผล ยาวตรงสีเขียวเข้มนี่ อันนี้ซองหนึ่งมีเจ็ดสิบเมล็ด สี่สิบวันได้กิน สี่สิบวันติดลูก อันนี้ข้าวโพดนี่ว่าจะว่าปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ปลูกข้าวโพดในกระถางเนาะ เนี่ยจะปลูกลองดู อันนี้บิ๊กไวท์ แปดห้าสอง เอฟ วัน <coughs> บิ๊กไวท์นี่จะจะฝักใหญ่แล้วก็เหนียวเหนียวนุ่ม ข้าวโพดก็หกสิบวัน อันนี้ก็จะเป็น บิ๊กกรีนพัด อันนี้จะ ผลสีเขียว แต่ไม่เข้มเหมือนบิ๊กกรีนจัมโบ้ บิ๊กเอจัมโบ้กรีนไม่เหมือนจัมโบ้กรีนอันนี้บิ๊กพลัส ก็จะลองปลูกอันนี้ดีกว่า อันนี้สามสิบแปดถึงสี่สิบวัน อันนี้ก็มะละที่เราเก็บบ่อยๆนี่ อันนี้ดีมากเลยนะเนี่ยพันธุ์นี้ เขียวหยกนี่ ดีมากเลยเดี๋ยวยิ่งเก็บเมื่อวานเมื่อวานเก็บให้ เพื่อนบ้านไปลูกหนึ่ง ให้แม่ค้าส้มตำร้านนู่น อุ้มข้ามถนนเลยลูกใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกันนะว่า เดี๋ยวไปดูกัน ว่ามันเหลือกี่ลูกอะ มันดีมากเลยพันนี้ ถ้าใครจะปลูกนะปลูกของสอนแดงไปเลยเพื่อนๆดีมากเลย เมื่อวานฝนตกแรงมากดูก้าผักของเรา ช้ำไอ้ฝนช้ำหมดเลย โดนฝน แต่ก็ตั้งก้าไว้เนาะอีกหน่อยฝนหมด จะหมดหรือยังวันนี้ไม่รู้ ฝนแรงมากเมื่อวานเดี๋ยวมาดูกัน อึบอึบอุ้ยหอม หอมดอกไอ้นี่หอมดอกไอ้นี่มากเลย จะไม่กลิ่นหอมหอมนี่ เห็นไหม เดี๋ยว ต้องเด็ดใบออกเพื่อโชว์อุ้ยดกมากเลยนี่ นี่ ไอ้ลูกนี้ก็ ขนาดรุ่นนี้นี่นี่นี่ นี่ ออกมาโชว์เลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหลูกเต่งตึง นี่ลูกหนึ่งค่ะ หลบอยู่ข้างในนี่ต้องเอาใบเขาออกโชว์มั่งเพราะว่า มันจะมีหนอนมีอะไรไปแอบแทะกิน เด็ดใบออก อู้ยอดเขาก็อ่อมอร่อยนะนี่ เนี่ยเด็ดใบไปแกงอ่อมก็ได้ อ่อมใส่เนื้ออ่อมใส่อะไร นี่เฮ้ยเอาไปแกงอ่อมดีกว่า ก็จะขมพอดีไม่ขมมาก นี่ถ้าเขาอยู่ในที่มืดๆน่ะแมลงจะแอบไปกิน เราต้องเด็ดใบออก อืม ว้าว เห็นไหมนี่ลูกโตมากเลยลูกนี้มีอยู่สองลูกอุ้ยมีแถมมีแถมมีลูกหนึ่ง มีเยอะเลยนี่ เห็นไหมข้างล่างนี่ ยอดก็ยังงามเลยเลื้อยไปเรื่อยเลยเนอะเลื้อยไปเลื้อยไปโอ้โห ค่ะ อืม งามเลยดิของสอนแดงพันนั้นแหละ ที่ให้เพื่อนๆดูอะค่ะ งามมากเลย ว้าว วันนี้จะกล้า เพราะว่ามีลูกค้ามาอยากได้เบี้ยอยากได้เบี้ยกล้าเลย ไม่อยากไปกล้าเองไม่อยากซื้อเมล็ด แต่เราก็จะ กล้าไว้ในกระบะ นี่ค่ะ เอาใบไปอ่อม แกงอ่อม ยอดก็เอาขึ้นไป เนี่ยกำลังจะมีลูกอีก ม้วนลูกเอาออกมาโชว์ อุ้ยงาม งามมากเลย ดอกก็มีกลิ่นหอม ค่ะ นี่กำลังจะมีลูกอีก ลูกจะสั้นหรือเปล่านะ หลังๆมาลูกจะสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ <coughs> ผสมเกสร <laughs>